ใส่หลายแซ่บหลาย
ปัดหมอนู่นนั่นว่าเราคนเราบ่ขอบหรอกเฮาคนบ่ขอบนี่เพราะเองแน่นอน
<laughs>
โอ้ยจะไปเฮ็ดที่ใดดี เกลือน้อยนึงใส่ลายเข้ม
ใส่ปลาแดกเอาถ้ามันบ่นั่นน่ะ มันจังนัว
ท่านจะประเด็ก
ให้มันสีห่วยๆแน่เออ ถ้าใส่แต่เกลือนะมันสิเข้มมาแล่มมาแล่มแบบนู้นค่ะ
ไปหมู่ยุบมันบ่ย่านก็ได้ บอกให้เฮายันหมู่ให้เฮาเลยโอ้ย
<laughs> เอายามันกล่อมดิ
เออว่าสิแล้วเราเฮาให้ขอบเหนื่อย ไอ้ยันหมู่ให้เฮา
อืม
มันแหน่ปานนี้ต้องกายทุ่งปานนี้
เออ
นี่ค่ะ ชิมก่อนเลย
เอาบ่วงดิ บ่วงน้อยติอันนี้เพิ่นไว้แกงหยังนี่ไว้แกงใส่ผ้าขาวบ่ อ๋อบ่ใส่ปลาแดก เออ
กินปลาแดก คนบ่กินหน่อไม้แกงเฮ็ด
อืม
คือกันกินบ่คือกัน
เป็นได้เฮ้ย
ใส่น้ำตาลต้มกาเกียบไว้น้องซอยกันแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พี่น้องกินน้ำเพิ่นนี่แหละ มื้อเป็นมื้อตั้งกองบุญ มื้อนี้เป็นมื้อกาเกียม เนาะ ปะบ่ได้เนาะเอ้ยน้อง เด้ออยู่เพื่อนบุญเพื่อนหยัง เพื่อนบุญคือเก่าผลทางป้าจอยตำโซสิมือ ปงเป่งปงเป่งอยู่พอ สบายดีรอบเที่ยงเด้อป้าลุง สบายดีทุกคนเนาะวันนี้มีกอกเว้ย มีหมกกอกมันสิเบิดหมกกอกเลย คือเก่า สบายพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โดย เอาตำซ้ำนี่พะดาววันนี้ตำแบบเชิบๆมือตำไหม หมุนก่อน หมุนมาตั้งพี่ก่อน โอ้คุณชีกำลังแกงหน่อไม้ เขาแต่ว่าโฮมต้นม่วง อ๋อหน่อมนะ ขึ้นก็ได้ได้นี่มันกินนี่ มันบอกกล้าขึ้นได้ยะ
เฮ้ยเอาถ้วยมาเนี่ย
ตัวน้อยเลยตัวน้อยก็ได้ป่ะ
จานก็ได้จาน มาใส่พริกนะ
ปลาจอยตำ ทำก็เกียมไว้
แล้วมะกอกมะแกงบ่มีบ่เฮ้ย
บ่มีแต่บักนาวกับบักเด่น
น้อยๆ แล้ว บ้านแล้ว มันนั่งกินมันน่ะ
เผา ลากหมากกระถินมาไว้ใส่ข้างจาน คือว่าหาเดียวบอกมีแต่โตละคือไหนน่ะ มากะ
โพด หลายโพดมีดน่ะ
เออ ลากแล้วก็เมาเวลาเฮาย่อนะ ใส่ข้างจานแล้วเนาะ ครับ
อันได้ผัก อันได้ผัก อันบุ้ง
เนี่ยผักบุ้งนะเฮ้ย ให้หมอเผาล้างพร้อมกันเลย วิจับได้ซอนั่นน่ะ
ถ้าเราจะรับไปจับมาโลดไปล้างกิน ชิม ชิม เออ มันจะรับกรอบนะ กินได้เลย
ยังเจ้ากินบ่ได้บ่ นั่งบัดนี้ นั่ง นั่งบัดนี้ นั่งบ่ไหว อย่านั่งนะ
ทางยังใช่นี่นะ บ่ ปอเด้อ คือบ่คัก ปลาแดกได้นี่ สองกระถาง สมผัก โอ้ ทางพุ่นกำลังแกงหน่อไม้ ไปเบิ่งแกงหน่อไม้ก่อน เออ ได้ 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 ได้
เอาเพิ่นมา
แม่มนุนเฮ็ดได้ ได้บ่
ตำอีกครกหนึ่ง
ได้บ่
โดดได้
เสียครกมันเฮ้ย ถิ่มน้ำเฮ้ย
ถิ่มน้ำเฮ้ย มันหลายโพดเฮ้ย
แม่น เอาบวบบ่ได้ใส่เบิดแหละ บวบบ่ได้ใส่เบิด มันหลายแล้ว
หมากเดียวเด้
ครึ่ง เกือบเต็ม
เกือบเต็ม ปลายครึ่ง
เกือบเต็ม เกือบเต็ม
ก็น้ำพอดีเลยค่ะนี่เนาะ
พอดี พอดีอย่างนี้นะ
น้ำบายน้ำบ่แช่ รู้อยู่ แซ่บ แซ่บ แซ่บอยู่ดอก
ใส่หลายๆ โลด เออ เออ หลายแซ่บหลาย
ปลาหมอนู่นนั่นมา เราคนเราบ่ขอบหรอก เฮาคนบ่ขอบอยู่เพิ่นยังไงเนาะ โอ้ย ได้ดี เดี๋ยวนี้ได้หลายเข้ม
ใส่ปลาแดกเอา ถ้ามันบ่นั่นน่ะ มันจังนัว
ถ้าจะปลาแดก
ใส่ เอาไปโลดจองหนึ่งนะ ใส่จองปลาแดก
มาพี่ พี่
เดี๋ยวมันเหี่ยดิเฮ้ย เดี๋ยวลูกมาไกลๆเตาลูกไกลๆเตา เออถอกแค่จองอ่ะจองนึงรถน่ะ ให้มันสีห่วยๆแน่เออ ถ้าใส่แต่เกลือนะมันสิเข้มมาแลมมาแลมแบบนึงค่ะ
หมูยุบมันบ่ย่านก็ได้
<laughs>
เอายันหมูให้เขาเลยโอ้ย
เอายามันกล่อมดิ
ว่าสิแล้วเราเอาให้ความเหนื่อย ไม่ยันหยาดหมูให้เขา
อืม
มันแน่นปะนี่ กายเครื่องปะนี่นะ นี่ค่ะ ชิมก่อนเลย
เอาบวงดิ บวงน้อยติอันนี้เพิ่นไว้แกงยังนี่ไว้แกงใส่ผ้าขาวบ่
ใส่ปลาเด็ก
อ๋อบ่ใส่ปลาแดก เออ
ปลาเด็ก คนกินหน่อไม้แกงเห็ด
อืม
คือกันเกี่ยวคือกัน
เป็นได้เฮ้ย
ใส่น้ำตาล เค็ม น้ำตาลเค็มบ่พอดีแล้วใส่น้ำตาลนะอร่อยแล้วแหละบัดนี้นะ น้ำตาลนะ
ใ
เค็มเค็มกับน้ำใช่น้ำ เค็มบ่อันว่าน้ำตาลเลย
ส่น้ำตาลใส่น้ำตาลมันบ่ได้เค็มปานนั่นหรอวะ ใส่อีก มันหลายเนาะ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งพ่อผู้หนึ่งพอดีพอดีเอาหลดจักชิว่าจากไหนเราอ่ะ พูดเอง มาแกงหน่อไม้ค่ะน้ำตาลไม่ได้ค่ะ
อืม
ถ้าหมูยิ้มตาลกูไม่อยากแกงนะกูนะ แกงยังเป็นไรเนาะ ทำได้เราไม่นะค่ะบ่
ต้องใส่ได้เฮา
ขาไล่อยู่
แม่นอยู่แกงนะอย่างอื่นแกงได้แต่ว่าแกงหน่อไม้ต้องใส่น้ำตาล
มันพอดีไม่ได้ใจใช้นี่เนาะ
ไปบัด ไปเตรียมตำหุงก่อน
ไปบ้านนี้ ตำหุงก่อน
จักได้มีมาแม่
เนาะบาดนี้ลูกไป
แค่กรอบนี่น่ะ พด ผักแค่กรอบมันตัวนี้น่ะ แม่กินปลาแหลกบ่ลูกกินปลาแหลกแซ่บบ่อยากว่าเราไม่ได้ นั่นน่ะ กรอบๆอันกรอบๆนั่นนี่น่ะ น้องกินน้ำบ่ได้ ให้น้องกินได้เลย คือกันบ่
ว้ายเนาะ
ทานมันทานงาพักแล้ว
อ่ะโอเคตอนนี้แม่อ้วนกำลังสิตำหุง
ตำกินก่อน
ตำหุงกิน
แม่อย่าตั้งชมได้
ก็กินได้ตะกี้ดิ แกงหน่อไม้
ปลานุ่น ใส่ได้นั่นนั่นไผ่ใส่พ่อแม่ปลานุ่น เล่นไปข้าวอีก มือนั่นเป็นคนเรื่อยแม่มือนั่น
ลายเชฟลาย ทำลายเชฟหน่อย <laughs> ทำหูใช่ไหมบุญแดง ย้อนยุคดิ เออ
พี่เด้อส่งมาพ่อนะห้ามบ่ได้ครับไง เอาแต่ไข่ไว้นอกกัน แม่โมลี่มันนั่นต่อยน้ำขัง
โหทางพูดจะอองจองง่ายแล้วนะ เนี่ย
ใส่ผึ่งเมียนรถ
นี่ของเราให้ จะบริษัทแปลกบ่ นี่กับกระลำแปลกอีก แต่น้ำปลา เออ
เนี่ยยังไม่ได้กินหน่อไม้ยังไม่ได้กินหน่อไม้แกงเฮ็ด ได้กับปลาเล็กก็ไม่ได้ใส่ ท่านก็ได้มีดอก
ว่าท่านก็มีดอกทั้งหมดแล้ว
โอ้ยมันบ่เจ็บยา มันต้มมันต้ม
น้ำมากระผินเนาะ
แต่ว่าเฮาบ่ได้นั่นก็ยัง กินยาเกือบกินยามันยามันบ่ลง
ไปวาดไปพุ่นนะบ่วาดนะ
กินยาก็ใครอยู่
เฮ้ยเส้นไฟ
เหี่ยวว่าแต่ที่ตากแดดที่เห็นกัน
มันเหี่ยวได้ยังเหี่ยวอยู่ดิ
เออ
ได้กินน้ำมันหมูตัวมันแท้ยังบ่ได้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมดิ วันนั้นก็เล่าได้ครึ่งโคกไข่
มันน้อยบอกได้เดี๋ยวหาคนจับกบ
บอกบ่ได้มันน้อย
มาพี่ได้พี่ได้ตัวนี้มันแน่น เนาะ โจงตามก้นตามแมว
อีนางก็จะฆ่าลูกยัง แต่โยนลูกโยนเต้ากับป้า โยนอยู่น้องผิงมาบ้านเอ้ยอันน้องผิงมาเบื่อแรกนี่ เออดินกับเพื่อนแล้วก็แล้วนะ
ยามันดอกทำมาให้ ลุงมันดอกเงียบปั๊บเลย แต่ไม่เห็นลุงมันนั่นขี่รถจักรมาซื้อมัน ขี่รถ
ตำบักหุ่ง
ที่ผ่าให้บอกอันนั้น
ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ คือซอยงานบุญ เดี๋ยว FC ว่า คือบ่บอกแน่ว่างานหยังงานหยังพอละ เป็นงานบุญแจกข้าวนำแม่ตู้คำเด้อแม่ตู้คำที่เราล่มแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยบาดุงเลย
วันนี้มือห่อต้มไหน
มื้อนี้มื้อห่อกระต้ม
งานยังอีก
มื้อนี้มื้อห่อกระต้มกะเกียบเอ้ยน้องซอยกันแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พี่น้องกินนำเพิ่นนี่แหละ มื้ออื่นเป็นมื้อตั้งกองบุญ มื้อนี้เป็นมื้อกะเกียม เนาะ ปะบ่ได้เนาะเอ้ยน้อง
กัน ตำแล้วก็ซาวใส่กัน
ข้างไว้ ใช่แล้วมันเป็นคอน
อีกวันนี้
จองกระบวยเนาะ
ติ่งนะคือยอมากเนาะ บ่ใช่ติ่งได้ใช่ติ่งมากๆเขาเห็น
ทุกคนเอาเครื่องใส่วันนี้มันจบแกงหน่อไม้ เอาผักขะแยะใส่
อันไปให้เพิ่นเนี่ยนะเพิ่นสิเฮ็ดอันใช้มัดหัวทุ่งว่ะกระต้มนะเอ้ย ไปได้บ่
เฮ็ดสามครกเอาอวดเลย
เห็นนี่ว่านะ เห็นนี่ว่า ใส่มากินได้เนาะ ซีนนี่บ่ต้องเอามาใกล้ก็ได้ซีนเนี่ย เต็งว่าตอน เดี๋ยวจะกินน้ำตำบักหุ่งนี่
สามครก ทำไมแม่ครัวเฮาบ่พอก็ตำมาใหม่อีก
มันน่ะยังอยู่นี่น่ะ สองหมากสามหมาก บ่อยู่พุ่นบ่หลายปานใดนะ
ห่อแล้วก็เมือนำไปเนาะ
เอาวันอาทิตย์เลย
เฮ้ย ไผสวย ไผสวยอยู่นี่ หาจานมาไว้ใส่ตำบักหุ่งเลย เฮ้ย เผาเลย เผายิ้มเลย เออ เตรียมไว้เฮ้ย
เฮ้ย ไปเห็นแม่โซดาเพิ่นถาม
เออ
นี่นะเพิ่นถามหาแม่
แม่โตนะ จักไปทางใดแม่โตนะ ย่างไปทาง ย่างทางเฮือนไปเลยนะ
เฮือนพุ่นจัก เฮือนพุ่นจัก แมงเมื่อแกงหน่อไม้แล้วนะ
ไปซื้อหน่อไม้อยู่นี่
บ่ของมันได้
อันนี้ครกที่เท่าไหร่เอ่ย ครกสุดท้ายบ่ ครกที่สาม บอกเลยเผาเอาไผสวยเอาไปหาจานมาใส่ตำบักหุ่ง กับใส่แบบบ่ได้ระบุนะ หอมแกงหน่อไม้ได้หน่อยบาดนี้
นางก็หอมมัน
ได้บ่ตี้ว่าตุ้ยติ เตรียมไว้บ่เอ่ย เออ
คือเดียวว่าอยู่เสริม
บ่ได้ระบุชื่อแต่สายตาจ้องอยู่ติ
มันสิกินนี่เดียวมาเลย
เออ บ่ว่าไผสวยไปหาจานมาไว้แน่ แต่ว่าบ่ได้ระบุชื่อได้ แต่สายตาจ้องเราอยู่เลย มาป้าลุง มาแล้ว มีแต่ซอยแต่งานอื่น คนอื่น ยังเหลือแต่งานเรา เดี๋ยวเราสิบ่ได้ตำได้งานเราเองไง
เออ สิบ่ได้ตำแล้วว่าหมู่ได้ตำ
จากเดือน 4 เดือน 6 เคย ฮะ
เจ้าว่าบ่มีช่ำจ้ะ
ตาย
เจ้าบ่าวยังบ่เกิด เออ เจ้าบ่าวยังเงิน ยังจักอยู่ไสตามแรงตามลม
เพิ่นยังมานั่น มาเด้
เกิดเพิ่นเกิดแล้ว
กำลังปรุง น้องอย่าไปนั่นนะ ดีมาเพิ่นกำลังยั่ว กำลังยั่ว เฮ้ย
นี่นั่นนี่พักกับใครข้างจานเลยเนาะ ย่อเลยบ่วันนี้นะ
ต้องแท้เลยบ่
<laughs>
เอาไปนะ
ตู้
เออ นั่นแหละ กดบ่ได้ ยกเอา
จะลำมือ เอามาคนไหมจ๊ะ
พุด มา มาพี่ เอ้า เพิ่นให้พักเก็บถุงยางมากินยายแล้วบาดนี้ ไปข้างจานนะบ่ ดูว่าจะถุงเอา ถุงเอาเนาะ จะบ่เปื้อน เอาไว้ตามแท้กระโถกนะ เพิ่นนั่นในกี่ควัน
ถ่ายอะไรเก่งนะไม่
โอ้ย
เอาไว้ให้เด้อหมากกระถินนะ เอาไว้ให้ในเด้อ เอาตัวอ่อนเด้อ บ่เอาตัวแก่เด้อ โอเค เอาผักพร้อมแหละ ผักบุ้งนำ ผักบุ้งนำจักเส้น แซ่บท้อง
ข้าวอยู่พุ่นน่ะ ใส่แล้ว
<laughs> ไปยายเราเบิ่ง ใส่คนเฒ่าไปยายเพิ่ง <laughs> เออ เพิ่นจับจานใส่กระโตกได้เอาไปยายเพิ่นว่า พักให้เขาหิ้วไปน่ะ
ลมลมลม
เขาบ่ม่วนบ่ได้ป้อนนะเฮาเนาะ
ถ้าบ่ม่วนห้องก็ยังเฉยๆติ
ต้องม่วน เทิงว่าสิเฮ็ดไปซื่อๆบ่ได้นะ
บ่มีกระตาบ่ ทางนี้ก็ตักแกงหน่อไม้ ฮ่าๆ
เออ มันยังได้กิน
เพิ่นยังบ่แกงบ่ของเพิ่น
ตัวนี้ของเพิ่น
นั่นแหละ ของเพิ่นยังบ่แกง ของในดองก่อน เพิ่นบ่กินปลาแดก โอ้ เฮาบ่แล้วแล้ว เฮาบ่กินปลาแดกนี่ บ่แล้ว บ่แล้ว
ป้าแล่นเท่าไหร่กะแล่นน้ำ
ไป ไป
ไปให้ไปอ้วน มา อย่าพักก่อน
ไปยารถเจ้า
ไปยาพักก่อนเด้อ
บ่ไปดอก ย่านหลานแล่นนำหลัง
บ่ ใช่ ใช่ เฝ้าหลายเทื่อได้ เดี๋ยวเยี่ยมเราอีก เราสิให้ นู่นไปใช่ เอาไป นี่นายเรานะ พักอยู่มีแล้วบ่นี่ เออ พักกับตำหุ่ง ไป อันให้แม่เอ้ยนุ่นไปต่อแล้ว ยังไปบ่รอด ชอบให้แม่เอ้ยนุ่นเหรอ แหม ให้แม่เอ้ยนุ่นไป ฮะ
ไปอยู่บ่
ยังบ่ได้ฮอดพุ้นจ้ะ
เอาแม่เฮ้ย
ไปไหม ได้กระโตกนะ
ทางไหนยังไป เฮ้ย ตั้งเฮ้ย จานยังอยู่
ยังลูก ไปซะปะ โอเค วาด สบายดีปะลุงกันลูก ไปดูไว้ สบายดี โอ้ย ป้าป้า โอเคเนาะ ไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ สบายดีป้าลุงสุสุคนเนาะ